พอรู้ว่าสามีเริ่มไปมีเมียน้อยเนี่ยนะครับ ที่พบเนี่ยพฤติกรรมเป็นอย่างไร มีบ้างไหมครับที่จ้างนักสืบติดตามทุกคอยจับผิดแหลกเลยทีนี้ไม่ไว้ใจไปหมดซักถามแหลกลาน
เยอะแยะเลยค่ะแล้วเป็นข้อต่อรองของไม่ว่าจะคนขับรถไม่ว่าจะคนติดตามเนี่ยเป็นข้อต่อรองเลยทีนี้ถ้าเลยต้องโกหกบ้างอะไรบ้างความจริงเป็นอันตรายเหมือน
มีค่ะมี
แปลว่าอะไรเป็นข้อต่อรอง
กัน คือแบบว่า โกหกนะวันนี้ไปไหน
อืม
แม่โกหกแม่บ้านนะวันนี้ไปไหนมาอะไรอย่างนี้นะคะกับว่าวันหนึ่งนะถ้าเหมือนกับไปขอเงินแล้วไม่ให้นะจะบอกแม่บ้านอะไรฉะนั้นเป็นข้อที่น่าน่าเป็นห่วงคือถ้าจะไปไหนก็น่าจะบอกกับแม่บ้านนะโอเคเวลาจะไปเที่ยวขอเวลาไปรีแลกซ์นิดหน่อยได้ไหม
ครับ ยิ่งจับผิดผู้ชายก็ยิ่งพูดเท็จกันกันแหลกลานเลยในครอบครัวทีนี้
ค่ะ ยิ่งหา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 ทางโกหกหาทางโกหก
คุณคุณนันทนาพบอย่างไร
อ่า
วินาทีแรกเราเราผู้หญิงเราจะขาดสติ
อืม
เรื่องแบบนี้ทำให้ขาดสติได้ง่ายมากทำให้สติแตกได้ง่ายมากแต่ถ้ามีสติสักนิดนึงนะคะหยุดสักนิดแล้วก็คิดเนี่ยจะมีอะไรทางแก้ปัญหาเยอะเลย
แต่คุณนันทนาก็พูดได้เพราะคุณนันทนาไม่โดนถ้าโดนขึ้นมาทันทีที่รู้ว่าสามีมีเมียน้อยพับเนี่ย โอ้โหมัน ของที่เราทั้งรักทั้ง
แล้วอาจารย์ทราบยังไงว่าดีว่าดิฉันไม่โดน
ไว้วางใจ อ๋อไม่ทราบจริงๆเคยโดนครับ
เคยโดนค่ะอ่า คือเราเราเขียนนิยายมานานนะเรามีภาพลักษณ์ของ ของของเรื่องราวแบบนี้
อืม
ที่ว่าแหมจะต้องกรี๊ดกันจะต้องตบตีกันให้ ฉีกขาดไปเลย
อืม
แต่วินาทีแรกที่ดิฉันก็ไม่ได้คุยว่าดีหรือว่ามีสติแต่ว่าวินาทีแรกมันช็อกค่ะ
อืมอืม อืม
ก็เลยกลายเป็นเมียที่ต้องช็อกนิ่งแล้วก็ฟังดูดีค่ะเป็นภาพที่ดูดีแล้วค้นพบว่า วิธีการค่อยๆคิดแก้เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
ฟังเขาก่อน ถามเขาให้เขาพูดมา
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงไปมีเมียน้อยอะไรก็ตาม
ค่ะค่อยๆจับมือแล้วถามกัน
แล้วค่อยๆ
ถามกันแล้วก็
อืม
วิธีพูดเนี่ยจะต้องพูดให้เขารู้สึกว่าเขายังถูกนับถืออยู่
อืม
ผมเห็นด้วยนะอาจารย์
ถ้าด่า เห็นด้วย
เห็นด้วย
อืม
จากประสบการณ์ที่ผมสังเกตมานะครับ
ไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัวทีนี้
กับเห็นด้วย ยังไม่มีครับ
อ๋อ
ยังไม่รับนะยังไม่มี
อ๋อยังไม่มี
นะ
ครับแต่ประสบการณ์ที่เคยเห็นคนอื่นนั้นถ้าวิธีอย่างนี้มีสติ
ครับสังเกต โอ้โห
ฟังแล้วหาทาง
คือคืออารมณ์กระทบกับอารมณ์ ขัดแย้งกันเนี่ยมันแรงครับเขาจึงมีคำโบราณแนะไว้ไงอีกฝ่ายหนึ่งร้อนอีกฝ่ายหนึ่งเย็น
คุณหมอคิดยังไงครับที่คุณนันทนาพูดแล้วก็อาจารย์นิพนธ์บอกเห็นด้วยเลย
คิดว่าจริงค่ะ เพราะว่าถ้ากรีดกราดโวยวายเนี่ยคนเจ้าตัวเองก็ทำให้ เสียสติในการที่จะคิดนะคะ
อืม
แต่ก็คิดว่ามันเป็นบุคลิกภาพของแต่ละคนที่จะตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ถ้าคนที่มีจริตจะก้านมากหรือหวั่นไหวมากมักจะออกมาเป็นรูปนั้นแต่ถ้าคนที่สุขุมเยือกเย็นก็คงออกมาไม่ออกมาในรูปนั้นแต่ส่วนใหญ่จะตามด้วยอารมณ์เศร้าแล้วก็ผิดหวังเนี่ยแน่นอน
อืม
นะคะแล้วก็รู้สึกถูกทรยศหักหลังรู้สึกถูกตบหน้าอย่างแรงอะไรทำนองนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่มีไม่มีบุคลิกภาพอย่างนั้นก็อาจจะเงียบเฉยซึ่งคิดว่าฝ่ายสามีเนี่ยจะกลัวมากกว่าว่า เขาจะเอายังไงกับเรานะ
ขอขออนุญาตถามคุณนันทนานิด ถ้าไม่สบายใจไม่ต้องตอบนะครับเพราะว่าคุณนันทนาแย้มเรื่องส่วนตัวขึ้นมา คุณนันทนาทราบได้อย่างไร ว่าสามีมี ภรรยาน้อยคุณนันทนาไปสื่อ
ไม่เลยค่ะ
สังเกต
คนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะเราจะเห็นกันและกัน
อืม
จริงๆแล้วนะผู้ชายนะถ้าเผื่อไปมีอะไรนอกบ้านมานะดูง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าเผื่อตัวเอี่ยมกลับมาแล้วคุณใช่เลยล่ะ
ตัวเอี่ยมกลับมา
อ่าปกติคนไปทำงานเนี่ยนะฮะกลับมาถึงบ้านต้องมีเหงื่อค่ะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีเหงื่อผมเรียบแปร่มาแล้วคุณไม่ต้องเดาเลย
อ้าวทีนี้เขารู้เขาก็ไปวิ่งมาก่อนนะฮะแล้วเข้าบ้านให้ให้มีเหงื่อออกเต็มเลยจะว่าไง อันนั้นอันนั้นที่คุณธนาสังเกตอันที่หนึ่งนะครับ
เขาคงไม่ถึงขนาดนั้น สังเกตต้องช่างสังเกตค่ะ
ค่ะ
และพอสังเกตแล้วระแวงเริ่มรู้สึกประหลาดใจเนี่ย
ค่ะ
เคยจ้างนักสืบตามหรือ
ไม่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 จำเป็นเลยคุณไม่จำเป็นคุณแค่สังเกตแล้วก็ก็สังเกตดู
อืม ครับ
ไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะดูในบ้านนี่ก็ทราบ
แล้วไปรู้สุดท้ายที่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ เขาบอกสารภาพหรือหรือหรือถาม
อ่า ก็ ก็จับมือคุยกันค่ะคุยกันแล้วนั้นเราเน้น
ถามเลยจับมือถามเลย
ในเรื่องของลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงต้องคุยกัน
อืม
ในเมื่อเป็นเพื่อนกันอยู่ร่วมกันต้องคุยกันแล้วก็
นะคุณนันทนาถาม
หาถามก็ ก็ก็ จำเลยก็รับสารภาพ
จำเลยรับสารภาพ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณหมอครับผมเคยได้ยินจิตแพทย์บางคนแนะนำว่า ทำเป็นไม่รู้ดีกว่ารู้ ขอประทานโทษนะครับคุณนันทนานี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าถ้าทำเป็นไม่รู้ซะเลย นะครับถึงแม้ว่าระแวงรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าไม่รู้ซะนะครับแล้วพยายามเฟิร์มในความสัมพันธ์บางทีผู้ชายนั้นจะหาทางจัดการกับปัญหาที่ตัวเองมีคนอื่น หรือว่ามีความสัมพันธ์คนอื่นค่อยๆจัดไปเองแต่ถ้าไปยันเขาไปรับรู้ปั๊บเลยกลายเป็นยันเขาว่าเขาจะต้องรับหรือปฏิเสธเขาไม่มีทางอย่างอื่นก็กลายเป็นว่าจะต้องจะต้องกลายเป็นมีน้อยอะรับกันแล้วทีนี้จะว่ากันยังไงอันนี้อาจารย์มองอย่างไร
อันนี้คิดว่าก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะเพราะคำแนะนำพวกนี้มันคงไม่ได้ใช้ได้สำหรับทุกคน อันนั้นคิดว่าเป็นคำแนะนำวิธีหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าคิดว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยยังมีความหมายอยากจะรักษาสภาพความเป็นครอบครัวสามีภรรยาและคิดว่ารู้นิสัยสามีเราถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้
อืม อืม
กับสามีอีกคนหนึ่งถ้าเผชิญหน้าแล้วพูดกันตรงหน้าแล้วก็อย่างที่คุณนันทนาว่าถ้าเขามีความเป็นลูกผู้ชายพอ นะคะ
ครับ
ไม่คิดว่าการผิดสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างนี้ก็ ถ้าจับได้ว่าเขามีแล้วเขาผิดสัญญาให้เขาพูดว่าเขาจะเลิกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งมันมันไม่มีวิธีตายตัวหรอกค่ะ
อืม ไม่มีสูตรสำเร็จ
ไม่มีสูตรสำเร็จ
แล้วแต่คู่แล้วแต่คน
แล้วก็ที่จริงก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องแก้ปัญหานี่เราแก้เหมือนกับจะแก้ว่าให้เขากลับมาอยู่กับเราใช่ไหมคะ
อืม
ที่จริงตัวภรรยาหลวงเนี่ยควรจะมีความสามารถที่จะเลือกได้ ว่าจะรักษาความสัมพันธ์สามีภรรยาต่อไปหรือไม่หรือต้องการจะสิ้นสุดความสัมพันธ์อันนั้นไม่จำเป็นจะต้องรักษาไว้ต่อไป
อืม
เพราะจากการสอบถามนะคะ สามีที่มีภรรยาน้อยยี่สิบคนเนี่ยถามว่าถ้าเขารู้ล่วงหน้าว่าถ้าภรรยาจับได้ว่าเขามีภรรยาน้อยภรรยานี่หย่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะกล้ามีไหม
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ตอบว่าไม่กล้านะคะมีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอบว่ากล้าเพราะจริงๆสามีส่วนใหญ่ไม่พร้อมนะคะที่จะสูญเสียภรรยาหลวง
สมมุตินะครับว่าคนนั้นจะสู้ไม่หย่า หย่านั่นก็เป็นทางหนึ่งอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ ควรจะบอกล่วงหน้าด้วยซ้ำอย่าไปบอกทีหลังใช่ไหมครับคือถ้าเขารู้มีแล้วไปบอกว่าจะหย่ามันก็หย่าแต่ว่าก็บอกล่วงหน้านั้นคุณหมอบอกว่าเผลอๆสามีจะไม่ค่อยกล้าเพราะกลัว
ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่า กรณี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเอาสามีคืน
อือฮึ
จะทำไงครับที่จะเอาสามีคืน คุณธนาทำไงครับที่จะทำสามีคืนครับ
เออ ต้องใจเย็นค่ะ ต้องใจเย็นเลย ทุกคำที่พูดมาต้องกรองจากสมองซะก่อนว่าสมควรที่จะพูดไหม
อืม ครับ
ต้องเป็นต้องเอ่อต้องต้องสุขุมมาก
แล้วทำไงครับ ต้องสุขุมมากขึ้น
แล้วก็ ค่ะสุขุมมากขึ้นแล้วก็พูดให้น้อยลง
พูดให้น้อยลง
พูดให้รู้สึกว่าคนฟังเขาอยากจะฟังว่าเราจะพูดอะไรต่อไป
ให้เขาเกรงใจ
เพราะว่าห้าเพราะว่าคำพูดของเราจะต้องมีความหมาย
อืม
กรรมวิธีเอาคืนเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ
ทำไง
เอ่อให้เขาเห็นคุณค่าของครอบครัวให้มากขึ้น เพราะว่าวันรุ่งพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมานั่งโต๊ะอาหารเช้าคนห้าคนจะหายไปพริบในพริบตาเนี่ยเขาทนไม่ได้หรอก
อืม
เพราะชีวิตเขาเคยชินเขามีทั้งลูกทั้งเมีย ที่จะคอยดูแลกระจองงอแงใส่ใจดูแลกันร้องไห้กันกระจองงอแงอะไรอย่างเงี้ยเขามีความเคยชินอย่างนั้นมาสิบปี
ทันทีทันใดโดดเดี่ยวเหลือตัวคนเดียว
สิบห้าปีแล้ว หาเขาทนไม่ได้หรอกเพียงแต่คิดเขาก็เจ็บปวดรวดร้าวแล้วผู้ชายเนี่ยบางทีเขาอ่อนแอกว่าผู้หญิงเยอะเลยนะคะ
อืม
เขาอ่อนแอกว่า
แล้วไงครับแล้วทำไงต่อทีนี้
ก็ ก็ยังคงเสิร์ฟอาหารดีๆ เหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดปกติเข้านอนดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยรักษาสถานะตรงจุดนั้นไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ
อืม
ให้ดีที่สุด แล้วจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ตามไปราวีนี่ช่วยได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยคุณอย่าทำเชียว
ตามไปราวีเมียน้อยเนี่ยไปจัดการ
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าหนึ่งคุณแก่
แก่กว่าเขา
ห้าคุณแก่เกินไป
อืม
สอง อ่าคุณไม่ใช่คนสวยคุณยิ่งไปออกฤทธิ์เป็นนางยักษ์คุณยิ่งน่าเกลียดเลยเป็นพันธุรัตวดีเลย
อืม